หมายเลขบัญชีใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะหมายเลขบัญชีค่ะ
นี่คนไทยเปล่าครับ
โอ้ยหนูอยู่ที่ประเทศไทยค่ะพี่
อยู่ประเทศไทยอะครับพูดไทยชัดจัง พูดไม่
ถ้าอย่างนั้นพี่คะพี่จดไว้เลยนะคะหมายเลขบัญชีนะคะ
บัญชีอะไรครับ
บัญชีเหรอคะ
บัญชีอะไรของธนาคารอะไรอะ
33ค่ะ
อะไรนะ
33ค่ะพี่
33พอดีฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนิดหน่อย33
ค่ะ
ครับ
909ค่ะ
909เหรอ
ค่ะ
ครับอะไรต่อ
699ค่ะ
699คนจังหวัดอะไรครับคุ้นๆจังเลยสำเนียงเหมือนคนใต้ใช่ไหม
เออ
ใช่ไหมอ่ะเอาคนใต้ไหมนี่
โจ อะไรนะคะ
คนใต้ไหมนี่สำเนียงชัดจังคนใต้
โอ้ยทุกอย่างได้เหรอคะพี่
ฮะ
พี่โจแล้วยังคะหมายเลขบัญชีเนี้ย
จดหรือจดเอาใหม่1 2 3 4 5 6 7 8ตัวอยู่เลย
8ตัวอยู่เลยเหรอคะ
ใช่ใช่ทั้งหมดมันต้อง15ตัวใช่ไหม ใช่ไหม
ไปนะคะ
ทั้งหมดไอ้หมายเลขบัญชีมันต้อง15ตัวใช่ไหม ที่ผมได้8เหลือ7
เยอะเลยอีก7เหรอคะ
ใช่ใช่7ตัวใช่ แต่ตอนนี้ผมได้33909699เหลืออีก7ตัว
มีแค่หมายเลขบัญชีนี้4ตัวค่ะทางบริษัทเนี่ย
นะกี่ตัวนะ
4ตัวค่ะได้ไหมเนี่ย
อะไร4ตัว
โจใหม่นะคะพี่
อ้าวโอเคจบใหม่
33
33สำเนียงเหมือนคนใต้มากเลย ครับต่อ33
309
เอาตกลง33แล้วก็309เหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
33แล้วก็309บอกไม่เหมือนกันเนี่ย ต่อไป
699ค่ะ
699 1 2 3 4 5 6 7 8ละ8ละเหลือ7เหลือ7ตัว
เหลือ7ตัวเหรอคะ
ครับ
แล้ว319ค่ะ
แล้วก็319 1 2 3 4 5แล้วก็5
แล้ว 95ค่ะ 95ค่ะพี่
ไอ้3195ถูกไหม
จบแล้วยังคะพี่
โอเค ครับผม333096993195 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อีก3ตัว
อีก3ตัวเหรอคะพี่
ครับ
97 93
9 7อีก4ตัวแล้วเบอร์4 ตัวแล้วเบอร์
อะไรนะคะ
ก็9793ผมบอกเลย3ตัวนี่ให้9793มัน4ตัวเบอร์
ยังเหลือกี่ตัวอีกเหรอคะ
เอาอีกเหรอได้แล้วมึงธนาคารอะไรอยู่นี่ มีกันนะ
ยังเหลือกี่ตัวอีกเหรอคะพี่
ไม่เหลือแล้วเลยมันเกินให้ตัดตัวไหนก็ได้เอาตัวไหนตัดตัวไหนเอา
ยอดของเขาอยู่ที่20,000กว่านะคะพี่ไปโอนได้ไหมอ่ะ
กว่าไปเท่าไหร่20,000กว่า
20,000กว่า
แล้วเดี๋ยวยังไม่บอก
20,000
นี่เดี๋ยวธนาคารอะไรธนาคารอะไร
ธนาคารเหรอคะ
ครับ นิวยอร์กแบงก์
ธนาคารกรุงไทยค่ะ
กรุงไทย กรุงไทยมีหมายเลข
ค่ะ
บัญชีกรุงไทย 312345678 9 10 11 2 3 4 5 16 16ตัวกรุงไทย โอเคชื่อเลขบัญชี
ชื่อเรื่องอังกฤษเหรอคะ
ครับ อย่าวัวเลยอย่าวัว
อะไรนะคะ
เมื่อกี้เหมือนหัวเราะกันเรากำไม่พาเรากำกัน
นางสาวสุนารีสายพาค่ะสุภาค่ะ
สุนารีอะไรนะ
นางสาวสุนารีสุภาค่ะ
สุภาเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวทวน หมายเลขบัญชีนะ 333096993195979 3โอเคนะกรุงไทยนะ20,000เท่าไหร่
ค่ะยอดของเขาอยู่ที่20,000กว่านะคะ
ถ้ากว่าเท่าไหร่ผมได้ชัดเจนไปว่าโอน 23,000
20,400
24,000
20,000ไม่ใช่ค่ะจบใหม่นะคะ 24,029 บาทค่ะ
อ๋อ ยิ่งโทรยิ่งขึ้นเหรอวะ 24,000นะ 24,000เท่าไหร่
24,029 529 บาทค่ะ
ออกให้เติมมาแล้วว่า29มี529หรอ เติมยิ่งนั้นยิ่งเติมนี่ บาท